เทรดไม้นี้ถ้าตามระบบจริงๆแล้วแพ้ แล้วจะต้องเข้าแบบไหนเราถึงจะชนะ อย่างแรกเลย เราต้องดูเทรนก่อน เทรนใน High Time Frame เป็น trend down อีก Time Frame หนึ่งที่เราจะเห็นใน High Time Frame ชุดใหญ่นี้ก็เป็น trend down เราต้องเทรดตามเทรนไว้ก่อนต่อไปให้เรา drop กลับมา Time Frame ที่เล็กลง เราจะเห็นว่าตรงนี้คือ BOS ตราบใดที่ราคาไม่สามารถที่จะ CHoCH ตรงนี้ไปได้ ราคาก็ยังที่จะลงต่อได้เหมือนเดิม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้สร้าง เอส เอส แอล ทิ้งไว้เรียบร้อยแล้ว และตรงนี้ราคาก็ได้ทำ equal high ไว้ และตอนนี้ปัจจุบันราคาก็ได้ fake out ขึ้นไป คือเราสามารถรอให้เสียโครงสร้างก่อน เมื่อราคาเสียโครงสร้างชุดนี้ก่อน แสดงว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตรงนี้คือ trend down และ high time frame ที่มากไปกว่านี้ก็คือ trend down และตอนนี้ก็เกิดกลายเป็น sideway down ซึ่งถ้าเราออกมาดู overlap supply เราจะเห็นว่าตรงนี้มี supply ที่สำคัญไม่ใช่ setup แต่เราอ่านโครงสร้างของ multi time frame มาตั้งแต่แรกแล้ว เราสามารถเลือกที่จะ pending หรือจะ market ในจุดนี้ก็ได้ ยกตัวอย่างเคสที่จะ pending ในชุดนี้ สมมุติเราเลือกเก็บที่ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อ สี่ เราจะได้จุดเข้าแบบนี้ และนี่คือท่าเทรดตามเทรนที่เราสามารถทำซ้ำได้ ซึ่งการเข้าตรงนี้ไม่ผิด แต่เราต้องถามตัวเองให้ได้ว่าเราสามารถทำซ้ำได้อย่างสม่ำเสมอหรือเปล่า การเทรดสวนเทรนไม่ผิด แต่การเทรดตามเทรนจะทำให้เราเทรดได้กำไรอย่างยั่งยืนมากกว่าการเทรดสวนเทรน